โอเคฮะ สวัสดีทุกคนนะครับ สักครู่นะ ขออนุญาต เซตไลฟ์สักครู่นึงนะครับ ภาพมันดำเหรอเดี๋ยวสักครู่นึงนะครับ เอาแล้วไง นะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะ เอาแล้วไงเดี๋ยวสักครู่นึงนะครับ ขออนุญาตเช็คไลฟ์ก่อนนะครับ ทำไมกล้องผมมัน ภาพมันแตกวะ <laughs> ช่างมันนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะ เข้าเกมก่อนนะครับ ชิวๆนะทุกคน ใครเข้ามาใหม่นะฮะ ปึ๊บ เดี๋ยวสักครู่นะ ขออนุญาตปรับไลฟ์ก่อนนะครับ โอเคนะครับ ได้อยู่นะครับ ไปนะฮะ ลุย กับเกม Getting Over It นะครับ เกมที่ ค่อนข้างมหายากเลยนะครับสำหรับ ทุกๆคนนะ ไม่ใช่สำหรับใครบางคนหรอกทุกๆคนเลยนะครับ ปึ๊บ อันนี้จะลองมาเล่นแบบ ให้เร็วที่สุดนะครับ ไม่รู้ว่าจะเร็วได้ขนาดไหนนะครับ จะพยายามนะครับ โอ้ย ชึบนะฮะเร็วอยู่นะครับ ฮึบ แต่ก็ไม่รู้จะเร็วได้ถึงขนาดไหนนะฮะเพราะว่า เดี๋ยวพอขึ้นไปด้านบนเนี่ยมันก็ยากไงนะครับ ฮึบ อันนี้ก็จัดว่า สปีดอยู่นะครับ ประมาณหนึ่ง แต่ก็กึกไอชิบหาย แต่ก็มันไม่ง่ายอะนะครับมันเป็นเกมที่มันไม่ง่ายฮะทุกคนมันเหมือนมันจะนั่นไง นั่นไงนะครับ เหมือนมันจะง่ายครับ แต่มันก็ไม่ง่ายนะครับ แล้วมันก็ไม่ มันเริ่มแล้วนะ <laughs> มันเริ่มมีอาการหัวร้อนแล้วนะครับยิ่งรีบยิ่งร้อนนะฮะเกมเนี้ย คนเราเนี่ย อึ๊บ เพราะฉะนั้นนะครับใจเย็นๆนะ ค่อยๆไปนะ ซึบ โอเคนะครับนี่คือค่อยแล้วนะ อึ๊บ เลื่อนอยู่นะครับพิ้วอยู่ ค่อยๆนะครับ ค่อยๆนะ ไม่มี อาการหัวร้อนนะฮะทุกคนชึบ ค่อยๆนะ เฮ้ย มันยากจังวะ เอ้ย เริ่มแล้วนะ เริ่มละเริ่มมีละนะครับ อาการเริ่มออกละ เดี๋ยว เจ้ายังไงนี่ จะขึ้นไม่ขึ้น เออ สวย เอ๊ะเอ๊ะ ค้อน เออ ไป สภาพ อึบ ปีนไป อึบ สวยพี่สวย โอเคนะครับ คึบ คึบวายคึบวายคึบวายวายวายทำไมมันขึ้นบ่ได้วาย ตรงนี้นะครับทางลัดนะทุกคน ซึบนะครับทางลัดนะ ถูไปนะ คึบ เร็วอยู่เร็วอยู่นะครับ คือขอตอนนี้ไม่เอา speedrun ละขอจบได้เท่านั้นแหละโอเคละนะครับ ขอจบได้เท่านั้นแหละ เพียงพอแล้วนะครับ กึก โอเค กึก กึกกึก โอเค ซึบ โอเคนะฮะ เอ้ย เร็วอยู่นะครับว่าไม่ได้นะครับเร็วอยู่ โอเค นะครับ คึบ สวยครับพี่สวยเดี๋ยวนะตรงนี้นะครับ เป็นแง่งมรณะนะฮะ โคตร <laughs> อันตรายตรงนี้ ค่อยๆนะครับ แซบ วาย แซบวายอย่าลื่นอย่าลื่นโอเคเกือบลื่นนะครับเกือบหล่อลื่น เฮ้อ โอเคนะครับยากนิดนึงตรงนี้นะครับแต่ทำได้นะ ชึบว้ายโอเคสวยนะครับ ฮึบ สวยฮะ ฮึบ โอเคนะฮะ ไม่ขึ้นอ่ะทุกคน สวยฮะเราผ่านช่วงที่ หลายคนเขาล้มเลิกมาแล้วนะครับก็คือช่วงหินตรงนั้นแหละนะครับก็คือช่วงตรงนั้นอ่ะ หลายคนเขาล้มเลิกนะครับเพราะว่ามันยาก <laughs> แค่หินตรงนั้นก็หลายคนก็ล้มเลิกแล้วนะครับและก็จุดที่สองที่หลายคนจะล้มเลิกก็คือตรงนี้ฮะ ใช่เพราะมันขึ้นไม่ได้เลยอ่ะนะครับ มันต้องแบบ มันต้องใช้แรงอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันเป็นกล้ามเนื้อมือหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะครับ วึบ ว้า แต่ดูของพี่หลังเขาเล่นกันง่ายนะครับแต่เราอะทำไมมันเล่นเล่นเล่นแอะ จะเอายังไงจะขึ้นไม่ขึ้น จะขึ้นจะขึ้น จะขึ้นไม่ขึ้น จะขึ้นไม่ขึ้น โอเคนะครับได้อยู่ อย่า ลน อีโอ้ย ขอแหละ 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 ฮึบ สวยพี่สวย โอเคนะครับ สวยพี่สวย ซึบ สวยพี่สวย โอเคนะครับค่อยๆซึบครับสวยพี่สวย ฮึบ ซึบ สวยพี่ ว้า ซึบ สวยครับ โอ้โหแล้วตรงนี้แล้วแหละตรงนี้นี่แหละนะครับทีเด็ดเลยนะครับทีเด็ดเลยนะฮะตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละนะครับต้องสวมมั่วๆนะฮะสวมจนกว่ามันจะขึ้นไปได้แอะแอะ แอะสวมจนกว่ามันจะแอะ สวมจนกว่ามันจะ แอะ แอะ นะครับขึ้นเถิดได้โปรดได้โปรดขึ้นเถิด ชาวไทยแอด อืด เฮ้ย เหนื่อย เฮ้ยอย่าลื่นนะ ไป โอ้ยจะจบแล้วนะครับทุกคน ซึบสวยฮะ ซึบ สวยฮะซึบซึบแบบ <gasps> โอ้ my god หัวร้อน ซึบ ใกล้ละนะครับ อีกนิดเดียวใกล้จบแล้วนะครับ ใกล้ละนะครับ เรียบร้อยจบแล้วหรือเปล่า ปึ๊บ ขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไปอีกขึ้นไป ขึ้นไปอีก ขึ้นไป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 ลอยขึ้นไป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  เดี๋ยวได้แป๊บนะ มืดตื้อเลยนะครับ
No.
ซึบนะครับค่อยๆนะครับ
Ah.
ซึบ ซึบโอเคนะครับได้ไหม เรียบร้อยนะครับจบเรียบร้อยนะฮะกับเกมนี้นะฮะใช้เวลาไปทั้งหมดกี่นาทีวะ7 นาทีก็ เร็วปะวะก็ยังเร็วนะครับ ไลน์นี้ก็สั้นๆนะครับประมาณนี้เดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะครับ ไลน์หน้านะบ๊ายบายครับขอบคุณมากนะครับผม สักครู่นะ